ปลาตัวใหญ่มากเลยครับวันนี้นะครับอยู่ที่ สระสาลิเกนะครับ วัดสวนโมกข์อำเภอไชยานะครับมาให้อาหารปลากันนะครับมาดูปลาตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่สวนโมกพลารามนะครับ เป็นวันหยุดนะครับเราก็จะมาแบ่งปันความสุขนะครับโดยการ นำอาหารปลาไปให้ปลาที่สระสาลิเกนะครับ ซึ่งอยู่ที่ในวัด สวนโมกนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ มาแล้วปลาจ้าอาหารปลาที่ปลาอยากได้อาหารปลาที่ปลาอยากกินเดี๋ยวจะบินไปให้ไวๆมาแล้วปลาจ้าอาหารปลาที่ปลาอยากได้อาหารปลาที่ปลาอยากกินเดี๋ยวจะพาไปให้กินจนฟิน
สวัสดีครับมาวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ อ่าสระสาลิเกนะครับ วันนี้เราก็จะมาแบ่งปัน ความสุขนะครับโดยการมาให้อาหารปลานะครับ อ่า นะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่า ใน ในสระนะครับในสระสาลิเกนี้นะครับ อาจจะมีปลาเยอะขนาดไหนเดี๋ยวผมจะเอา กล้องอีกตัวนะครับ เอากล้องเอากล้องอีกตัวหนึ่งใส่ไว้ที่ในน้ำนะครับแล้วเราก็จะมาดูกันว่าปลาในนี้มีเยอะไหมนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาให้กันเลยนะครับ
เรามาดูกล้องอีกตัวครับกล้องตัวนี้ที่อยู่ในน้ำนะครับ ไม่สามารถที่จะมองเห็นปลาเลยนะครับเพราะว่าวันนี้น้ำขุ่นนะครับมองไม่เห็นเดี๋ยวเราก็ ไปดูกล้องตัวบนแล้วกันนะครับ
อ่านี้อยู่ที่สระสาริเกนะครับ อำเภอไชยานะครับในวัดสวนโมกนะครับลองดูปลา มีเยอะไหมครับ เยอะมาก วันหยุดนะครับก็มานะครับพักผ่อน วันหยุดจากการทำงานนะครับเราก็มา ให้อาหารปลากันนะ ปลาเยอะมากเลยนะครับ ถือว่ามาแบ่งปันความสุขนะครับ อ่า เยอะมากปลาดุกตัวใหญ่มากเลยนะครับ มีปลาดุกมีปลานิล มีปลาผสม มันเลี้ยงเลี้ยง ไกลๆตรงนี้ครับ ไกลๆดูสิ เยอะแยะมากมาย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้นะครับตรงกลางนี้จะเป็นต้นมะพร้าวใหญ่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ต้นเก่าอ่ะมันมันตายไปแล้วนะครับเขาก็เลย เขาก็เลยมาปลูกใหม่ทดแทนนะครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยว ขอบคุณมากเลยนะครับ มันคุ้นมากเลยนะครับ อืมนะครับ คุ้นจริงๆ นะครับดูไหมเนี่ย เยอะมาก ส่วนมากจะเป็นปลาดุกนะครับส่วนนั้นรวงปลาอะไรไม่รู้ อ้าว โอเคนะครับวันนี้เราก็มาแบ่งปันความสุขนะครับให้กับ ให้กับปลานะครับในสระสาริเกนะครับ ที่อำเภอ ไชยานะครับเป็นวัดสวนโมกข์ นะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ